<laughs> เดี๋ยวออกไม่ได้ <laughs> ติดแน่นอน เป็นดินน่วมครับตรงนี้ น่วมมาตั้งแต่นู่น ไอ้นี่มันกี่แรงพี่ รถปูนอ่ะ
สามร้อยสามร้อย
สามร้อยเลยนะโอ้
สามร้อย
โอ้ยยังไงก็ไหวอย่างนั้นนะ แรงมันเยอะ เอา สามร้อยกว่าครับเครื่องครับ มารอดูว่าพี่เขาจะ ออกได้ไหม โอ้ เฉยเลยอ่ะ ดูครับ อืมสบายสบายเลย โอ้กำลังดีมากเลย โอ้ ไปได้ง่ายๆครับ เมื่อกี้ผมลากขึ้นนิดเดียวเอง ลากขึ้นปุ๊บ แกบอกว่าพอแล้วยังไงก็ออกได้ สุดจัดเลยครับ ดูดู ดูความแรงโอ้โห ทางอ่ะน่วมเลยนะครับ ยังไปได้อ่ะ โอ้ ดูรถนะ เอาปอปลาไปด้วยบ่
โยไปโคกไกลๆก็หมดเลย
บาท
โอ้เป็นหมู่บ้านพวกนี้
โยปอปลาไปเลยลุง ติดบัตร นี่ก็เก็บนะ บาท บาท เดี๋ยวเกียร์ดินตรงนี้ครับ ดูรถปูนโอ้ แน่นอนจริงครับ ออกไม่ได้เสียนี่ เดี๋ยวจะแต่งทางไว้ให้นะครับ ดูรอยรถปูนจมเมื่อกี้ แรงฉัดเลยครับ ดู ข้างหน้านี่จมหมดเลย
เอ๊ะ
ฮะ
ได้ย้ายแล้ว
เป็นไร
ดีใจไง
โอ
จะได้ออกจากป่า
้ คิดว่าเป็นไร รู้
แหล่งแมว
หืม
แหล่ง
แรงไหม
ขนาดผ่านลูดดินไปเลยอะ
โอ้ อืม ล้อมันใหญ่ไง แล้วเครื่องมันตั้งสามร้อยกว่าเนาะ
ถ้าเกิดคันที่มาทีแรกไม่กล้าเหยียบขนาดนี้หรอก
อืม
นี่เสียตินบอกพี่มาได้ก็ได้มาเลย
โอ้ร้อนจะเป็นลม เหงื่อแตกพากเลย
โอเคเขาก็ไม่ล้างให้ด้วยนะ ไม่ล้างเราก็ไม่ล้างไม่ใช่หน้าที่เรา
ไว้งั้นแหละเขาเคาะออกได้พวกนี้ เดี๋ยวผมจะเดินทำตัวนี้ ไว้นะครับ เดี๋ยวมาคราวหลังก็รถมันจะเข้าได้ ถ้าไว้อย่างนี้ก็เละครับ ไม่แห้งหรอก ดูครับ ขนาดแมคโครเดินไปเดินมา ยังจะจมเลยครับ มันไม่จมครับดินมันน่วมเฉยๆ ข้างข้างบนน่ะ ข้างบนมันแข็งนะครับ แต่ ข้างล่างอะดิ มันเปียกอยู่ครับ เดี๋ยวทำไว้ ให้มันแข็ง ตากไว้ครับ เร็วแรง ต้องเจ้าวาเลนไทน์ ตัวนี้ก็พักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ย้ายไป ย้ายไปไหนนะ ที่ผมไปดูงานไว้ นัดเขาวันเสาร์ครับ ต้องเข้าครับ ถ้าไม่เข้าคนอื่นเอาไปกินครับ <laughs> นัดเขาไปแล้วเราต้องไปนะครับ ไม่ไปนี่ เสียคำพูดครับ <laughs> พนักงานไปแล้วครับ เสร็จเรียบร้อย โอ้ ทำไว้เดินมาก็น่วมอีกครับ แบบไหนเนาะวันนี้ โอ้ เด็กน้อยคว่ำเลยช็อตเด็ดเลยโอ้หงายท้องเลย รถไถกันนี่แรงมากเลย แหม แต่งทางไว้ครับ คราวหน้าก็ได้ลงได้เลย ครับสำหรับทีนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีทุกคน ชาว YouTube ทุกคน เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดี ก็ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ